เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงฟรีเซอร์ไว้ว่าฟรีเซอร์นะครับเป็นลูกชายของราชาโคถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำกองทัพคนใหม่เพื่อการลุกลานดาวดวงอื่นๆนั่นเองฟรีเซอร์นะครับมีความทะนงตนในพลังของตนเองมากๆซึ่งในอดีตเคยได้ทำลายดาวเบจิต้าที่เป็นดาวที่ชาวไซย่าอาศัยอยู่ ฟรีเซอร์นะครับเป็นหนึ่งในโปเกมอนนกในตำนานซึ่งเป็นประเภทน้ำแข็งและบินนะครับน้องสามารถควบคุมน้ำแข็งได้เมื่อกระพือปีกนะฮะก็จะสร้างไอเย็นออกมาซึ่งว่ากันว่าเพียงแค่ฟรีเซอร์บินผ่านเท่านั้นก็สามารถทำให้เกิดหิมะตกได้แล้วพลังคือเวอร์มากแล้วก็ว่ากันว่าปีกสีฟ้าอันแสนสวยงามนั้นถูกสร้างขึ้นจากน้ำแข็งมันสามารถโบยบินไปตามภูเขาหิมะพลางสะบัดหางได้ด้วยซึ่งเป็นท่าที่สวยมากๆนะฮะในอนิเมะคือจึ้งสุดๆและด้วยความที่น้องนะครับไปอยู่ที่ไหนที่นั่นก็จะอากาศเย็นเกิดหิมะนะครับผม
ลองไหมลองมาประเทศไทยดู
โปเกเด็กกล่าวถึงทันเดอร์ไว้ว่าทันเดอร์นะครับเป็นโปเกมอนนกในตำนานควบคู่กันกับฟรีเซอร์แล้วก็ไฟเยอร์นั่นเองนะครับน้องสามารถควบคุมไฟฟ้าได้ปกติแล้วนะครับน้องจะอาศัยอยู่ในเมฆฝนเมื่อถูกสายฟ้าฟาดนะครับพลังจะเอ่อล้นออกมานะอยู่ในเมฆฝนเท่ากับกำลังบินมาไทยค่ะช่วงนี้ไทยฝนตกหนักมากตกทุกวันนะไม่ใช่หรอกเดี๋ยวจะบอกว่าบินไปที่อื่นตากผ้าไม่แห้งนอกจากนี้นะครับทันเดอร์ยังมีความสามารถในการกระพือปีกของมันแล้วก็สร้างพายุสายฟ้าออกมาได้นั่นเองว่ากันว่านะครับทันเดอร์จะปรากฏตัวออกมาตอนที่มีพายุสายฟ้าเท่านั้นหรือในทางกลับกันนะครับอาจจะเป็นพายุสายฟ้านะครับที่ปรากฏตัวตรงที่มันอยู่นะครับและเนื่องจากโปเกมอนตัวนี้นะฮะเป็นโปเกมอนที่พบได้ยากมากๆก็คือถ้าจะพบน้องเองต้องพบพายุสายฟ้าด้วยตุยค่ะทำให้ข้อมูลในโปเกเด็กของน้องนะครับมีน้อยมากๆแล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่ทันเดอร์มีต้นแบบมาจากทันเดอร์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกาชื่อญี่ปุ่นฮะแปลว่าฟ้าร้องนั่นเองเนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงมารุไมายไว้ว่ามารุไมายนะครับวิวัฒนาการร่างมาจากบิลิลิดามะนะครับผมน้องเป็นโปเกมอนประเภทไฟฟ้าเป็นชนิดโปเกมอนลูกบอลเอาจริงๆนะอยากเปลี่ยนตรงนี้มากในเนื้อหาโปเกเด็กนะไม่ควรเป็นโปเกมอนลูกบอลควรเป็นโปเกมอนระเบิดเพราะในเกมนี้นะฮะมันจะมีท่าหนึ่งที่น้องสามารถระเบิดตัวเองได้ แรงมากทีเดียวตายได้นะฮะทุกคนซึ่งความสามารถระเบิดเนี่ยมันไม่ได้มีตอนที่เป็นมารุไมายนะคือมันมีตั้งแต่ตอนที่เป็นบิลิลิดามาแล้วที่แบบตกใจนิดหน่อยหรือว่าไม่พอใจอะไรนิดหน่อยก็ระเบิดตัวเองเลยแล้วด้วยความที่น้องมีลักษณะตัวที่เป็นลูกบอลนะครับมันทำให้เหล่า player นะประมาทว่าน้องเป็นโปเกมอนสุด cutie น่ารักสดใสสมวัยไร้สาวหารู้หรือไม่อีนี่คือตัวระเบิดค่ะอีกทั้งนะครับน้องยังมีความสามารถในการสะสมพลังงานไฟฟ้ายิ่งสะสมมากยิ่งทำให้การเคลื่อนที่ของเขาเร็วขึ้นแล้วก็ระเบิดแรงขึ้นด้วยนั่นเองเนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงเลจิกิการ์ดไว้ว่าเลจิกิการ์ดนะเป็นโปเกมอนที่อยู่มานานมากเป็นโปเกมอนมหึมาตัวใหญ่อะดูตัว จะเหยียบเคเบตแบนอยู่แล้วนั่นแหละ ว่ากันว่าน้องนะครับจะสร้างโปเกมอนที่มีรูปร่างคล้ายกับตนขึ้นมาจากน้ำแข็งพิเศษหรือว่าหินแมกมานั่นเองน้องเลจิกิการ์ดนะฮะยังสร้างตำนานอีกอันนึงก็คือ
น้อง
น้องใช้เชือกรัดทวีปแล้วดึงมาสร้างทวีปภูมิภาคฮิซุยนั่นเองนะครับผมและถึงแม้ว่าเรื่องนี้นะฮะจะยังเป็นข้อกังขาอยู่ แต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นเรื่องจริงได้นั่นเองภูมิภาคฮิซุยนะฮะเป็นภูมิภาคที่แบบโปเกมอนแม่งโหดๆอ่ะ <laughs> เออนะโปเกมอนแม่งโหดมากแบบเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชมและหลังจากนี้นะฮะคือความสงสัยของอันเองนะครับผมคือความสามารถในการลากทวีปของน้องอาอาจจะเป็นไปได้นะว่าน้องแม่งโปเกมอนตัวใหญ่มากใหญ่จัดเลยนะคำถามคือแกใช้เชือกรัดทวีปแล้วดึงใช่ไหม ไหนเชือก <laughs> ไหนเชือกเชือกอยู่ไหนเชือกฮัลโหลเชือกเนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงโยคุบาริสึไว้ว่าโยคุบาริสึนะครับเป็นโปเกมอนชนิดตะกะเป็นประเภทปกตินั่นเอง ซึ่งน้องนะครับวิวัฒนาการร่างมาจากโฮชิการิสึนั่นเอง ซึ่งโฮชิการิสึมันโคตรน่ารักมากโปเกมอนสุดจะน่ารักนะเป็นโปเกมอนแก้มป่องสาเหตุที่เป็นโปเกมอนแก้มป่องเพราะว่าน้องนะครับชอบอมนั่นเองก็เป็นพวกผลไม้นะถ้าไม่มีผลไม้น้องก็จะอมเป็นพวกก้อนกรวดอะไรแบบนี้ห้ามคิดลึกนะคะโดยอาหารส่วนใหญ่ที่อมไว้นะก็เป็นเพราะว่าน้องนะกลัวหิว และเมื่อน้องวิวัฒนาการร่างกายเป็นโยคุบาริสึนะครับน้องจะกลายเป็นโปเกมอนประเภทตะกะทันที น้องตะกะถึงขั้นที่เวลา fight อยู่นะครับน้องถ้าเห็นของกินนะ น้องจะไปหาของกินก่อนแล้วค่อยมาสู้ต่ออะไรแบบนี้นะอารมณ์ประมาณแบบชีวิตนี้ฉันเกิดมาเพื่อกินไม่ใช่กินเพื่ออยู่แต่อยู่เพื่อกินแล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่หางของน้องนะยาวเป็นสองเท่าของลำตัวของน้องเลย แล้วน้องก็จะใช้หางนี้นะฮะในการเก็บผลไม้หรือว่าช่วยในการเคลื่อนที่ด้วยนั่นเองข้อมูลในโปเกเด็กกล่าวถึงอีวาพาเลสไว้ว่าน้องนะคะเป็นโปเกมอนประเภทแมลงแล้วก็หินนั่นเองและด้วยความที่น้องเป็นประเภทหินนะฮะน้องก็จะเกลียดพวกความชื้นนะครับผมมันเลยส่งผลถึงลักษณะนิสัยของน้องก็คือชอบอยู่ที่แห้งๆอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งน้องวิวัฒนาการร่างมาจากอิชิซึไมะนะครับเป็นหอยตัวเล็กๆกระปิดเดียวนะโดยลักษณะนิสัยของน้องนะครับคือน้องจะเจาะรูเล็กๆนะครับผมเพื่อทำเป็นที่อยู่นั่นเองนะฮะทำให้ศัตรูทางธรรมชาติของน้องก็คือดันโกโลกับทันดงซึ่งเอาจริงๆไอ้สองตัวนี้มันก็เหมือนหิน <laughs> เหมือนเหมือนมากค่ะเหมือนสุดๆไปเลย และถ้าหากหาหินเล็กๆ ขนาดพอตัวไม่เจอนะครับผมบางครั้งน้องอาจจะไปอาศัยในโพรงของคาบันดอนนั่นเองนะซึ่งเป็นโพรงทรายที่แบบแห้งมากๆนะและเมื่อน้องวิวัฒนาการเป็นอีวาพาเลสนะฮะน้องจะมีความแข็งแกร่งขึ้นถูกไหมครับผมน้องจึงจะมีการกั้นอาณาเขตที่เป็นของตัวเองนะฮะแล้วก็มีแรงกล้าอย่างมากที่สุดในการที่จะปกป้องอาณาเขตของตัวเองด้วย แล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับอาวุธสุดแข็งแกร่งของอีวาพาเลสก็คือเล็บของน้องนั่นเองนะครับผมแข็งแกร่งถึงขั้นทำลายกระดองหุ้มหลังของโดไซดอนได้เลยเนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงอุอุไว้ว่าอุอุนะฮะเป็นโปเกมอนจอมกระเดือกนะครับผมเป็นธาตุบินกับน้ำนั่นเอง ก็สมแล้วนะฮะที่น้องได้ฉายาว่านกเป็ดน้ำ <laughs> นกเป็ดนะบอกเลยนะครับว่าน้องนะฮะมีความทรงจำที่แย่มากๆนะฮะเนื่องจากน้องนะครับมักจะใช้พลังงานส่วนใหญ่ของน้องอะที่มีอยู่ไปใช้กับการต่อสู้นะฮะทำให้การจำของน้องอะแบบไม่ค่อยมีพลังงานมาหล่อเลี้ยงเออกลายเป็นนกความจำสั้นไปละล่าสุดนะอีกทั้งนะครับน้องยังมีนิสัยที่กลืนทุกสิ่งทุกอย่างลงคอทั้งตัว ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเนี่ย นับรวมโปเกมอนด้วยนะ บางครั้งฮะน้องก็จะกลืนโปเกมอนตัวอื่นฮะแล้วถ้ามันกลืนไม่ได้นะ มันก็จะคายออกมานั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่าถามหาถึงความรู้สึกผิดของน้อง เพราะว่าฉันคิดลืมค่ะกลืนปุ๊บคายออกมาอ้าวฉันมาทำอะไรตรงนี้นะฮัลโหลแล้วประเด็นนะฮะถ้าสมมติน้องกลืนโปเกมอนที่ตัวใหญ่มากๆได้นะครับผมน้องอาจจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองมากๆนะแต่ความเป็นจริงก็คือมึงจะภูมิใจยังไงก่อนคิดลืมไม่ใช่เหรอ เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงโซเบตไว้ว่าโซเบตนะครับเป็นโปเกมอนที่วิวัฒนาการร่างมาจากคาโบซึ่งเป็นโปเกมอนประเภทเด็กไฟนั่นเองนะโดยที่น้องคาโบนะครับเกิดจากถ่านไฟที่ลุกไหม้แล้วมีจิตวิญญาณที่เร่าร้อนแฝงอยู่นะครับผมน้องกล้าเผชิญหน้าศัตรูที่แม้ว่าจะแข็งแกร่งกว่าตัวเองมากๆด้วยนั่นเองเมื่อเผชิญหน้าต่อการต่อสู้นะครับผมน้องจะมีพลังไฟสูงถึง หนึ่งพัน องศาเซลเซียสที่สำคัญนะน้องชอบผลไม้ที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบเยอะด้วยวงเล็บแม้ว่าจะเป็นธาตุไฟก็เถอะพอน้องวิวัฒนาการมาเป็นโซเบตนะฮะเป็นประเภทไฟกับผีนั่นเองนะฮะน้องเป็นโปเกมอนประเภทนักดาบไฟนะครับผมอย่างเท่บอกเลยจีบตอนเด็กแถมฟรีตอนโตชัดๆโคตรเท่เลยโดยดาบเพลิงของน้องทั้งสองข้างนะฮะจะเผาไหม้ด้วยพลังแค้นนะครับผมของนักดาบที่สิ้นชีพไปก่อนที่จะบรรลุเป้าหมายนั่นเองและด้วยความที่น้องมีพลังแห่งความแค้นอย่างที่ว่านี้นะฮะทำให้น้องเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งเลยที่ไร้ความปราณีจัดๆนะฮะ feel แบบทรงอย่าง bad sad อย่าง boy มาก เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงนูเคนินไว้ว่านูเคนินนะครับเป็นโปเกมอนประเภทแมลงผีวิวัฒนาการร่างมาจากซูจินินนั่นเองซึ่งน้องนะเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนิดนึงเวลาน้องจากวิวัฒนาการร่างมันเป็นนูเคนินนะฮะน้องจะเข้าไปในโปเกบอลและวิวัฒนาการร่างในนั้นนั่นเองซึ่งเราก็ตั้งคำถามเล่นๆนะฮะว่าถ้าไม่มีโปเกบอลแล้วมันจะวิวัฒนาการร่างยังไงเวนอกจากนี้นะน้องยังชอบบินไปรอบๆนะครับโดยที่ไม่ขยับปีกด้วยภายในร่างกายของน้องนะจะมีร่างกายที่กวงแล้วก็ไม่หายใจด้วยนั่นเองก็อาจจะไม่แปลกนะน้องเป็นแมลงผี ถ้าเป็นแมลงธรรมดาคงจะไม่ใช่แบบนี้นั่นนี่บวกผีไปด้วยโอ้ยทำได้แหละเนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงคิวาวาไว้ว่าคิวาวานะครับผมเป็นโปเกมอนประเภท fairy เป็นชนิดโปเกมอนเก็บดอกไม้นั่นเองเอาจริงอันนี้แอบ peak นิดนึงนะฮะเพราะว่าอ่านไม่รู้จักน้องตอนแรกนึกว่าน่าจะเป็นแบบประเภทหญ้าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ค่ะ fairy เองจ้าบอกเลยนะว่าคิวาวาในฐานะของเกมโปเกมอนยูไนท์นะครับผมคือ sup ที่จริงใจถามว่าทำไมต้องเป็น sup ที่จริงใจนี่ค่ะคุณผู้ชม คือทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วนอกจาก sup สนับสนุนเพื่อนสร้างซีซีนะฮะ damage ดามงอะไรไม่มีเลยเลือดน้อยบางใช่ไหมกลับมาในเรื่องของเรานะครับผมคิดว่าวานะมักจะใช้เถาวัลย์เด็ดดอกไม้นั่นเองซึ่งดอกไม้ที่ติดอยู่ตามตัวนะครับจะมีคุณสมบัติที่ใช้เยียวยารักษาได้เมื่อน้องเอาดอกไม้มาติดตามตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมน้องจะมีอาการแบบดีใจสุดๆปลดปล่อยพลังแห่งการเยียวยาออกมาเพื่อคอยรักษาโปเกมอนตัวอื่นๆและอีกอย่างน้องมีความชื่นชอบในพื้นที่ดอกไม้ด้วยนั่นเองสมละที่ได้ฉายาพวงหรีดแห่งโปเกมอนยูไนท์